โอ้โห อย่างมืดเลยนะครับท่านเนี่ย มีแต่ป่ายางนะเนี่ย <laughs> โอ้ย ตาย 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 มาได้ไงวะเนี่ย ตีรถเปล่ามารับคน อะไรอีกเนาะ โอ้ 10 ล้อนะครับ ยักษ์ชนยักษ์นะครับ เป็นบางนาขาออกนะครับ ขาออกทางชลบุรีนะครับ รถพ่วงนะครับ โอ้โห ทางตรง โอ้ ทางกลับรถนะครับ โอ้โห ยับเลยครับ ชนท้ายกันนะครับ ก็คือในลักษณะ จะกลับรถนะครับ เลนขวา แล้วทางนู้นมาทางตรง ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ต้องแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ สวัสดีกันตอนดึกนะครับ ดึกเลยแหละ ตี 2 นะครับ ตี 2 นะครับ <laughs> วันนี้แท็กซี่ไทยนะครับ พอดีที่จริง อาจจะพูดยังไงก่อนล่ะ น้องก็โทรมานะครับ วันนี้แท็กซี่ไทยจะไปรับลูกค้านะครับ ที่เป็นเคยไปรับคลิปก่อน ท่านที่เคยดูเหมานครปฐมไปที่ชลบุรี จะเป็นน้องคนนี้คนเดิมนะครับ ไปรับเขาที่ชลบุรีนะครับ ชลบุรีนี่คลิปก่อนนี่เป็นอำเภออะไรนะ ผมก็จำไม่ได้นะครับ ที่จะไปทางจันทบุรีอะท่าน ออกไปทางจันทบุรี ก่อนทางออกไปทางระยองประมาณนั้นนะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงจันทร์ ยังไม่ถึงจันทร์ ยังไม่ถึงปลวกแดงเนาะ ถ้าปลวกแดงมันจะเป็นระยองแล้ว อำเภออะไรที่เป็นต่อกับปลวกแดงนะท่าน อำเภอนั่นแหละครับ จะไปรับน้องเขานะครับ พอดีว่าตอนนี้อยู่ที่ปั๊มนะครับ ปั๊มกินกาแฟก่อนนะครับ กินน้ำก่อนนะครับ ค่อยไปนะครับ ถ้าวิ่งระยะไกลนี่ผมจะกินกาแฟนะครับ แต่ถ้าวิ่งในกรุงเทพอะไรเนี่ย ผมจะกินเครื่องดื่มธรรมดาขวดละ 10 บาทนะครับ เพราะว่ากินกาแฟใน ผมนี่แพ้กาแฟนะครับ เพราะว่ากาแฟมันบีบหัวใจ แต่ถ้าไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ย ไกลๆอย่างเงี้ย ต้องกินกาแฟนะครับ เพื่อว่าให้มันแรงไปเลยนะครับ ให้มันบีบหัวใจไปเลยนะครับ ผมก็จะตีรถเปล่าไปเลยนะครับ ตีรถเปล่า ตีรถเปล่านะครับผม ที่จริงน้องเขาเนี่ย จะให้ไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แต่น้องเขาโทรมาแคนเซิลนะครับ ให้เป็นเช้าวันนี้นะครับ ให้ไปถึงนู่นเช้านะครับ ผมจะลองเปิดแมปดูนะครับ แต่ผมก็ให้น้องเขาโอนเงินมาก่อนนะครับ 1,000 เมื่อวานนะครับ <coughs> มัดจำมานะครับ 1,000 บาทนะครับ แต่ยังไม่ได้คุยราคาว่า <coughs> เท่าไหร่นะครับ ผมก็จะขึ้นทางด่วนไปเลยนะครับ ผมคิดว่าถ้าแมปเนี่ย มันจะไปทางกาญจนาตัดใหม่หรือเปล่าท่าน เดี๋ยวผมจะลองเซิร์ชดูนะครับ ปลวกแดงระยอง เพราะว่าอำเภอนี้มันต้องผ่าน มันต้องก่อนถึงปลวกแดงแน่นอนนะครับ ดังนั้นเพราะว่าผมไม่รู้อำเภอนั้น ผมจะเซิร์ชไปก่อนว่าปลวกแดงนะครับ ไปปลวกแดงระยองนะครับศรีราชานี่แหละออกไปนี่แหละนะครับ จะลอง search ดูมันประมาณกี่กิโลนะครับ ก็ไกลอยู่นะท่าน100 กว่ากิโลนะครับ ตอนนี้อยู่ปั๊มตอนนี้ก็คือ อยู่หันหน้าออกกาญจนาเลยท่าน
หน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปยังทางคู่ขนานถนนนครอินทร์แล้วเลี้ยวซ้ายหลังจาก7 เอเลฟเว่นสาขาปตท.นครอินทร์ 03949
นะครับผมจะลองเปิดดูนะครับ <coughs> น้องให้มาก่อน1,000นะครับราคายังไม่คุยนะครับเพราะว่า ไปส่งน้องเขาเดือนก่อนเนี่ยเขาก็ ทำงานใหม่แล้วนะครับ นั้นเราก็ <laughs> เห็นใจนะครับการทำงานของคนแต่ละคนนะครับไม่ว่ากันนะครับ ก็จะไปถึงนู่นเช้านะครับนี่ตี 2ถึงนู่นเช้าก็จะประมาณสัก7 โมงนะท่านนะ อ่ะเราไปดูกันเดี๋ยวผมจะลอง ออกไปก่อนว่าแมปเนี่ย จะให้ไปทางไหนนะครับผมความคิดของผมเองนะ ก็คือวิ่งออกกาญจนานั่นแหละท่านแล้วก็ไปขึ้น ทางด่วน กาญจนา ที่ว่าทางด่วนยาวๆนะท่านนะแล้วก็ไปลง บางนานะครับลงบางนา แล้วก็ไปออกศรีราชา ออกเลียบ เขาเรียกเลียบด่วนนั่นนะท่านเลียบทางด่วนที่ว่า เราจะวิ่งไปทางพัทยานะท่าน
เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวนะ
อีก200 เมตรขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนทางคู่ขนานถนนนครอินทร์
แผนที่นี้ก็จะให้ผมไปทางนั้นจริงๆนะ ออก ไปขึ้นทางด่วนตรงนั้นแล้วก็ไปลงบางนาแล้ววิ่งออกอะไรนะตรง
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนทางคู่ขนานถนนนครอินทร์
แถว อะไรนะเขาเรียกอมตะซิตี้ใช่ไหมอมตะใช่ไหมตรงนั้นหรือว่าโรจนะหรือเปล่าครับตรงที่
ขับต่อไปบนทางคู่ขนานถนนนครอินทร์อีก 2 กิโลเมตร
บางนาเราก็ไปเลี้ยวซ้ายตรงนั้นแหละท่าน ที่เขียนว่าพัทยาระยอง จนจันทบุรีอ่ะวิ่งเส้นนั้นไปเลยนะครับก็ยาวเลยนะครับ แสดงว่าแผนที่ให้ไปทางนั้นแหละครับดูแล้วนะครับโอเคท่าน เดี๋ยวผมไปถึงแถว ชลบุรีที่รับน้องเขาแล้วกันแล้วค่อยกันคุยกันอีกรอบนึงเพราะว่า แบตชาร์จไม่เต็มเมื่อวานเนี่ยเดี๋ยวแบตผมหมดก่อนนะครับไปท่านลุยครับ ผมขึ้นทางด่วนตรง วงแหวนกาญจนามาเลยนะครับ ก็คือผมมาออกตรงวงแหวนตะวันออก ถ้า GPS เนี่ยจะให้ผมไปเลี้ยวซ้ายออกบรมแล้วก็ไปขึ้นทางด่วน ตรงอุดรรัตยานะครับแต่ถ้ามาทางนี้มันจะไกลกว่าทางที่ไปขึ้นทางด่วนตรงนู้นประมาณ8 กิโลนะท่าน แต่ผมเลือกใช้นะครับเลือกใช้ ตรงกาญจนาเส้นนี้นะครับเพราะว่า ผมว่ามันตรงดีอะท่าน เส้นนี้มันอาจจะอ้อมก็คือถ้าขึ้นทางด่วนตรงนู้นก็ ทางด่วน2ต่อนะครับแต่ด่วนเนี้ยด่วนเดียวนะครับไปลงบางนาแล้วก็ไปออก นิคมอะไรก็ตรงบางนาโรจนะหรือเปล่าท่านตรงนั้นนะแล้วก็ไปยิงออกอันนั้นเลย ทางระยองอะไรนั่นแหละจันทบุรีพัทยานั่นแหละครับเส้นนั้นระเบียงซ้ายออกไปนะครับ ก็คือตรงนะครับเส้นนี้ตรงประมาณ30 กิโลท่านออกสุวรรณภูมิได้นะครับ ลงสมุทรปราการ บางบ่อบางพีได้หมดนั่นแหละครับก็ดึกๆก็จะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าสายๆนะครับ ท่านคอยดูนะครับ10 ล้อนะครับเส้นนี้เยอะนะครับแล้วก็เราก็วิ่งเร็วไม่ได้ด้วยสายๆนี่ติดนะครับแต่ดีว่าผมออกมาเช้านะครับ ใช้ความเร็วก็ประมาณนี้แหละท่าน120นะครับ120 120 120นี่ตี 2กว่าแล้ว นะครับ โอเคท่านเดี๋ยวไปดู ช่วงสายๆจะเป็นสายที่ไหนนะครับแต่น้องบอกว่าให้ไปถึงที่โน่นตี 3โอ้ ยังไม่ได้หลับเลยนะครับมันยังไม่ได้นอนนะถ้าตี 3นะครับเพราะว่า เวลาพักผ่อนเราไม่เพียงพอนะครับไปท่าน ตอนนี้นะครับผมมาจอดออกมาเมื่อกี้นี่มาเติมแก๊สอยู่ทางซ้ายนะครับ วิ่งออกมาสุด ถนนบางนาตราดขาออกนะครับ ที่ผมพูดว่าเป็น ไอ้นิคมโรจนะไม่ใช่นะครับขออภัยนะท่านเป็น อมตะซิตี้นะครับเป็นอมตะซิตี้ก็คือเลยมาแล้วนะครับ ข้างหน้านะครับท่านจะเห็นว่าจะเขียนว่า มันสะท้อนแสงท่านอาจจะมองไม่เห็นก็ได้นะครับถ้าตรงไปมันจะเป็นชลบุรีนะท่าน ทางซ้ายจะเขียนว่าพัทยาระยองนะครับพัทยาระยองนะครับ เนี่ยยังไม่เลยเนี่ยทางซ้ายถ้าเลี้ยวเข้าไปเนี่ยมันจะเป็น นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้นะท่านนะทางซ้ายเนี่ย ผมพูดไปช่วงต้นๆคลิปว่าเป็นโรจนะไม่ใช่นะท่านนะเป็นอมตะซิตี้นะครับขออภัยด้วย เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับผมจะเลี้ยวซ้ายออกไปเลยนะครับ ออกไปทางระยองออกไปทาง ปลวกแดงนะครับพัทยานู่นแหละท่านเดี๋ยวมันจะมีทางแยกให้ท่านได้ ดูอีกนะครับ ตรงนี้ถ้าผมไปไม่ถูกนะ ผมจะขึ้นทางด่วนตรงนั้น20 บาทนะครับแล้วก็ไปลง ตรงนั้นมันชื่ออะไรนะ จำไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับนึกไม่ออกพอจะออกก็ไม่ออกนะครับแต่ตรงเนี้ย เราจะเบี่ยงซ้ายก่อนนะครับออกไปทางระยองพัทยานะครับ เนี่ยออกซ้ายไปเลยนะครับ ถ้าขับรถต่างจังหวัดนะท่านนะ ถ้าเราออกมาข้างนอกนี้ถ้าเราไม่ชินทาง <laughs> อย่าไปใช้ความเร็วแล้วก็อย่าไป เปลี่ยวนะครับไม่งั้นพลาดนะครับผมไม่เสี่ยงนะครับ ขนาด10 ล้อยังแซงอ่ะนะครับก็ยังยอมเขาเพราะว่าเขาเจ้าถิ่นเราไม่ใช่เจ้าถิ่นนะครับเราก็ต้องช้าๆไปเรื่อยๆนะครับ ตี 3:30นะครับนัดน้องเขาไว้ตี 4ตี 5นั่นแหละไม่รีบนะครับยังไงก็ถึงนะครับ ลองตัวฮัลโหลครับน้อง
ครับพี่
ปั๊มเนี่ยถ้ามาจาก ชลบุรีอ่ะปั๊มบางจากอยู่ขวามือใช่ไหม
ใช่พี่ใช่พี่
อ๋อพี่เลยมาไกลแล้วอ่ะเลยปั๊มมาแล้วเนี่ยเลยมาไกลไหม
พี่เลยปั๊มมาเลยพี่เลยปั๊มมาเลยแล้วก็ประมาณ2 กิโลนะ
เลยมาแล้วครับเลยมาแล้ว
ครับพี่เลยมามันก็จะมี พี่ถึงหมู่บ้านยังพี่
<laughs> หมู่บ้าน น่าจะเลยไปเลยหมู่บ้านมาแล้วนะครับ
กี่หลังพี่ที่มี หมู่บ้านอีกหลังหนึ่งตรงนั้นน่ะแรกมันจะมี พี่เลยลงเนินมายังพี่ลงเนินมายัง
ลงมาแล้วครับ
เนินที่มันเป็น เนินต้นเนิน ตรงนั้นเป็นปั๊มน้ำมันพี่แล้วก็ลงเนินอีกเนินภูเขาตรงนี้พี่
สมมติปั๊มบางจากมันอยู่ขวามือใช่ไหมล่ะ
ใช่พี่
มันเลยจากปั๊มเนี่ยมาไกลไหม
ก็ ไกลเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมออกไปข้างนอกทางพี่
เอางี้ดีกว่าผมกลับรถไปตั้งหลักที่ปั๊มบางจากดีกว่าเผื่อมันเลยมาแล้วเนี่ย
ตัวนี้เป็นซอยพี่
เพราะว่าผมเลยปั๊มมาเนี่ยก็ประมาณ3 กิโลนะมันจะมีที่ยูเทิร์นแล้วก็มันเลยหมู่บ้านมาด้วยอ่ะ
เลยหมู่บ้านแล้วก็มันพี่ผ่านโค้งยังพี่
ผ่านแล้วครับ
ผ่านโค้งมาแล้วพี่ โอเคพี่โอเคพี่เดี๋ยวผมขี่รถไปพี่
เออน้องจะเห็นผมไหมล่ะ
เห็นพี่ถ้าพี่รออยู่ปั๊มอ่ะก็เห็นพี่
อ๋อถ้างั้นพี่ไปรอน้องอยู่ปั๊มนะ
โอเคพี่
ครับมันจะง่ายกว่าเนาะ
ครับครับครับ
ครับครับปั๊มบางจากนะ
ครับครับ
มีไปจันทร์ใช่ไหม
ไปจันทร์ไปอำเภอท่าใหม่
อำเภอท่าใหม่เลยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวผมจะได้ปักหมุดไปมีคนรับตัวนู้นหรือว่ามีเบอร์โทรไหมที่ว่า
มีเบอร์มีคนรับเลยค่ะ ที่นู่นอะ
อ๋อ
เหมือนที่นี่แหละครับ
เดี๋ยวผมจะลอง แมปไปหรือว่าเขาได้ปักหมุดมาให้ไหม
ไม่ค่ะไม่ปักเพราะว่าหนู
<laughs>
เคยไปอยู่อ่ะ
เคยไปอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองออกจากนี่ก่อนออกจากป่านี่ก่อน <laughs>
นี่เขา
อีก 500 เมตร เบี่ยงซ้ายหลังจากหมายเลข 8 เบี่ยงซ้ายแล้วต่อไปบนถนนหมายเลข 3 ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 3 อีก 3.5 กิโลเมตร
เปิดโฟนเลยครับ
ครับ
ฮัลโหลพี่ เออ มันถึงอำเภอท่าใหม่เลยใช่ไหมพี่เปิดเสียงให้ดีนิดนึง
เปิดแล้วครับ
ไม่ถึงครับ ที่ตรง นี่ครับไอ้ตรงห้วยสะท้อนนะครับ
ถึงแล้ว มันเลยแล้ว
ตรงผมตอนนี้ผมอยู่แยกอะไรนะเมื่อกี้เลยมาเมื่อกี้นี่แยก สสีงาอะไรเนี่ยแหละครับน้องสีงาครับ
อ๋อถ้าเกิดแยกหนองงาตรงมาอีกหน่อยก็จะ เจอแยกไฟแดงหนองค้า
หนองค้า
พอเจอ พอเจอไฟแดงหนองค้าเสร็จปุ๊บตรงมาอีกหน่อยจะเจอไฟแดงห้วยสะท้อนนั่นนะครับ หมายเลย
ไฟแดง
ไฟแดงห้วยสะท้อน
ไฟแดงห้วย
ตรงไฟ นะฮะไฟแดงห้วยสะท้อนคือสังเกตพอ อันเนี้ยเดี๋ยวตอนเนี้ยก็คือจะไปเจอหนองค้าจากนั้นจะเจอไฟแดงห้วยสะท้อนจะมีเซเว่นอยู่ซ้ายมือเลยครับ
ครับ ครับ
จะมีป้อมตำรวจอยู่
ครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาได้เลยครับผมประมาณ เดี๋ยวเจอไฟแดงห้วยสะท้อนก่อนแล้วเดี๋ยว โทรหาผมที่ก็ได้เดี๋ยวผมบอกครับ
ได้ครับได้ครับ
มันจะถึงครับ
ได้ครับ
ครับ
ครับครับ
ครับ
บ้านใครสวยจัง
บ้านนี่ทำเป็นปียังไม่เสร็จ
อ๋อเดี๋ยว
เนี่ยพี่บ้านเขาตรงเนี้ย
อ๋อ
บ้านแก่
จะลงหนีเลยวะ
ลงนี่เลยเหรอ
ไปเข้าไป
เออ
เข้าไปเลยเหรอ
ต้องไปลงที่สวนเลยมีอะไร
ลงที่สวน
ถ้าที่สวนก็ต้องตรงไปอีกข้างหน้าหน่อย
อ๋อถ้าเกิดเขาเห็นมัน
แกะตรงเนี้ย
อ๋อ
หมาเยอะนะข้างหน้าพี่ บ้าน
<laughs> มันกัดไหมล่ะครับ
กัด ซอยนี่มันแคบอะถนนมันเล็ก
ไม่เป็นไรครับ
เนี่ยสวนเขาเนี่ยทุเรียนลูกโต
อ๋อสวนทุเรียนเหรอครับเนี่ย
ใช่
ต้นไม่สวย
มันไม่ใช่หน้ามันเนาะ
ต้นไม่สวยแต่ลูกมันงามเด้ลูกมันสวยนะ
อ๋อ
โตแล้ว นะ สวนเขาก็ไม่ใหญ่หรอกตรงนี้
เข้าไปลึกไหมครับ
ไม่ได้หรอกเข้าไปข้างหน้าก็สุดซอยแล้ว
อ๋อ เราก็ต้องมาดูแลสวนตรงนี้ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าเขาจะให้ดูตรงนี้หรือว่าเขาให้ดู อีกตรงไหนเพราะว่าเขาเนี่ยมาเนี่ยพูดออกมาแล้ว
นะ
อันนี้เป็นบ้านตำรวจ
เพื่อนกัน
ไปเลยค่ะนั่นสุดตรงนั้นนะ
เขาใช้รถตัวไหน
อ่ะกลับบ้านได้คอยอยู่นะ
โอ้โหเอาของมาโรงพยาบาลอะไร
ตัวใหญ่จังไอ้คือดึงแดง
ใหญ่ไปงั้นไหน
<laughs> เริ่มเลย
ถ้าเห็นหน้าก็อยู่
โอเคครับ ก็เป็นอันว่า ส่งน้องเขาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผู้โดยสารเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะว่าเป็น FC ทางช่อง YouTube ก็ได้นะครับ เพราะว่าน้องนี้เรียกใช้ผมทางช่อง YouTube ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกแล้วก็มาส่งน้องที่ อีก ประมาณ 10 กว่ากิโลนะครับ ถึงจันทบุรีเป็น อำเภออะไรนะเมื่อกี้เนี่ย หนองคล้านะครับ หนองคล้าใช่ไหม <laughs> เลยเมื่อกี้ก็ลืมอีกแล้วนะครับ <laughs> นะครับ ก็ที่ว่าจันทร์นั่นแหละ คิดซะว่าจันทบุรีเลยนะครับ อีก10 กว่ากิโลก็ถึงจันทบุรีนะครับ มันจะเลี้ยวซ้ายไปทางเขา คิชฌกูฏได้นะครับ ก็มาจากระยองนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ น้องที่เรียกใช้แท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ ตีรถเปล่ามารับน้องนะครับ ที่ อำเภออะไรอีกลืมอีกแล้วนะครับ <laughs> น้องอะไรน้อง วัดอะไรน้อง นั่นแหละครับแถวๆชลบุรีนั่นแหละครับ แถวๆหนองใหญ่อำเภอหนองใหญ่แล้วกันนะครับชลบุรีนะครับ ก็มาจันทบุรีนะครับ มาคุยราคากันนะครับว่ายังไงยังไงนะครับ คือเคสนี้นะครับ ถ้าจะบอกว่า <coughs> ผมเอาใจวัดใจ ก็ว่าได้นะครับ ก็คือว่า มัดจำ1,000แต่ว่าผมสุ่มมารับน้องเขาเลยนะครับ ก็คือ น้องเขากล้าเรียก ผมก็กล้ามานะครับกล้าเรียกก็กล้ามา ก็คือว่าน้องเขาเคยใช้ บริการผมอยู่นะครับ ก็เลย ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับ เราก็มีไลน์มีอะไรกันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็มารับน้องเขาออกมาถึงนี่ก็7 โมงนะครับ ถึงปั๊ม7 โมงแล้วก็ ไปส่งน้องเขาที่สวนทุเรียนนะครับ เป็นสวนทุเรียนนะ6:30นะครับ ผมก็มาจอดที่ปั๊มขาออกนะครับ แล้วก็มาพูดคุยกับท่าน ส่วนค่ารถนะครับ ค่ารถเนี่ยผมรวมค่าทางด่วนไปกลับด้วยนะครับ และก็ ค่าโดยสารด้วยนะครับ แล้วก็วิ่งเข้าไปรับน้องเขาในสวนแล้วก็ออกมานี่ก็ผมคิดราคา 2,500 นะครับ ผมว่ามันไม่แพงนะ 2,500 เนี่ยเพราะว่า ราคานี้มันก็อยู่ดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับ ก็คือว่า เราขึ้นทางด่วนมารับน้องเขานะครับ แล้วก็มีของนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เข้าไปรับเขาในซอยตรงที่ผมเคยไปส่ง เดือนก่อนนะครับเดือนก่อนที่ว่ารับจากนครปฐมมาส่งที่ชลบุรีนะครับก็เข้าไปแถวทางอำเภอ บ่อพลอยนะครับทางอำเภอบ่อพลอยแล้วกันตรงนั้นนะครับ แล้วก็ย้อนออกมาแล้วก็มา ที่จันทบุรีนะครับ ก็ฝากอีกถนนหนทางนะครับที่เป็นถนนเส้นบางนานะครับ เส้นบางนาเมื่อเช้าวิ่งมาก็ บิ๊กชนท้ายกันนะครับถนนบางนานะครับถ้าเกิดว่าท่านนะครับจะเป็นช่วงกม30ถึง40นี่แหละท่าน มันจะเป็นที่ยูเทิร์นนะครับไม่ว่าทางเข้าหรือทางออกเนี่ยยูเทิร์นเนี่ย มันจะเป็นทางตรงนะครับมันไม่มีเบี่ยงขวาหรือว่าแทรกขวาให้เป็นช่องที่ว่าเป็นสำหรับที่กลับรถ ทางตรงก็คือว่าตรงไปแล้วกลับรถได้เลยนะครับส่วนท่านที่ตามท้ายมาเนี่ยถ้าท่านไม่สังเกตดูไฟเลี้ยวหรืออะไรเนี่ย ท่านมาแรงๆเนี่ย ท่านชนท้ายเขาได้นะครับเมื่อเช้านี้เป็นรถพ่วงชนท้ายกันเองนะครับก็หนักอยู่นะครับก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับเมื่อเช้านี้ <coughs> บางนากม35นะครับเมื่อเช้าเนี่ย ก็ผลจากที่ว่ารถกลับรถที่ยูเทิร์นนั่นแหละครับผมสังเกตรอย เบรกนะครับส่วนมากจะเป็นรถบัสรถสิบล้อรถพ่วงนะครับเพราะว่ารถพวกเนี้ย เขาจะตีวงเลี้ยวอยู่แล้วนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งทางเลี้ยวเนี่ยมันไม่มีทางเว้าให้กลับก็คือกลับก็คือทางตรงไปเลยทางนั้นท่านมาต่างจังหวัดหรือว่าท่านมาที่อื่นที่ไม่รู้ไม่เห็นขับรถก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับช่วงบางนาขาออกหรือว่าขาเข้าประมาณกม30ถึง40นะท่านนะก็ฝากเตือนท่านด้วยนะครับเพราะว่า เห็นรถชนกันนะครับ ทางนี้มันเป็นใช้ความเร็วด้วยก็อันตรายนะครับ ก็ผมขากลับนี่ผมไม่กินข้าวนะครับเพราะว่าผมกลัวผมง่วงนะครับก็จะซัดกาแฟอีกป๋องหนึ่งแล้วก็ เป็น ขนมปังนะครับถ้ากินข้าวแล้วแน่นอนครับง่วงแน่นอนนะครับผมใช้วิชานี้นะครับ <laughs> ขับรถทางไกลผมจะไม่กินข้าวนะครับนอกจากแต่ว่าถึงบ้านค่อยกินนะครับ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านเก่าหรือท่านใหม่นะครับผมก็พยายามนี่แหละครับดึงคอนเทนต์ ต่างๆต่างจังหวัดพูดคำเดิมนะครับต่างจังหวัดในกรุงเทพบ้าง รับเหมาบ้างนะครับแท็กซี่ไทยยินดีรับใช้นะครับ เบอร์ผมเนี่ยผมจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์ของผมตลอดนะครับเป็นเบอร์โทรติดต่อของผม เรียกใช้หรือว่าสอบถามอื่นๆนะครับส่วนคอมเมนต์นี่จะตอบท่านๆช่วงประมาณ บ่ายถึง2 ทุ่มนะครับเพราะว่าช่วงนั้นผมเข้าบ้านนะครับส่วนช่วงเช้าผมจะขับรถไม่ค่อยได้เล่นนะครับไม่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์เท่าไหร่นะครับก็จะวิ่งรถบ้างอะไรบ้างนะครับ หลายๆอย่างนะครับก็ถือว่าดวงดีนะครับสรุปแล้ว 2,500 ก็คือจ่ายค่าเช่าค่าแก๊สถึงนู่นก็ ค่าแก๊สนี่ตีไป600 บาทนะท่านถ้าแก๊สตีไป600 บาท แล้วก็ค่าเช่านะครับค่ากินนะครับสรุปแล้วผมแท็กซี่ไทยวันนี้หักค่าเช่าค่าอะไรก็จะเหลืออยู่ประมาณ 1,300นะครับ 1,300 บาทแล้วกันนะครับ ผมคิดแค่นี้นะครับ1,300 บาท ส่วนนั้นผมจะเป็นค่าแก๊ส ค่า กับข้าวนะครับ ค่าเช่านะครับ ก็เท่านั้นแหละครับ ก็ถือซะว่าเราวิ่งคิดว่าวิ่งเที่ยวเดียวนั่นแหละครับ ก็จะเข้าบ้านแล้ว ถ้าไปถึงนู่นก็ประมาณสัก 10-11 โมงก็เข้าบ้าน จะไปล้างรถด้วยนะครับ รถ สกปรกอีกแล้ว ฝนตก ล้างเสร็จก็ตก ล้างเสร็จก็ตก คิดว่าคงจะไม่ตกอีกแล้วนะท่านนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็มี วิ่งรับส่งผู้โดยสารทางต่างจังหวัดนะครับ เป็น FC ทั้งช่อง YouTube นะครับ ที่น้องเขาเคยเรียก แล้วก็ อื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพหรือต่างจังหวัด ในปริมณฑลนะครับ ก็ยินดีรับใช้นะครับ คลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ ผมก็จะได้เป็นกำลังใจ หาคลิปใหม่ๆมาให้ท่านได้รับชมรับฟังนะครับ เป็นในแนว ขับแท็กซี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางขนส่ง ต่อภาษีมิเตอร์ ทำใบขับขี่ใบขับขี่ขาดยังไงนะครับ ท่านสอบถามมาได้นะครับ โอเคครับ ทุกท่านนะครับ ก็ให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยคุณพระคุ้มครองนะครับ ก็ให้มีโชคมีชัยนะครับปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับกราบสวัสดีครับ